เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปหูฟังอันเบ้อเร่อแบบนี้เลยค่ะเหมือนโทรศัพท์แบบสมัยก่อนแต่ตอนเนี้ยเอามาเป็นหูฟังซะแล้วดูจากคลิปเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณภาพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวทิวลิปและน้องหิมะจะสอยมารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะการจัดส่งเนี่ยรวดเร็วมากทางร้านก็บอกว่าให้ถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะคะซึ่งก็เป็นสไตล์ของทิวลิปอยู่แล้วแกะกล่องออกมาคือน่ารักมากเลยค่ะค่าตัวแบงค์แดงสิบสี่ใบคุ้มปะวัสดุคือดีมากนี่มีคู่มือการใช้งานใบทรงใบเซอร์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายค่ะมีให้เราเลือกหลายสีนะคะแต่ทิวลิปชอบสีเขียวค่ะนี่เข้ากับเคสมือถือด้วยไม่ต้องต่อบลูทงบลูทูธอะไรเลยค่ะแค่เอาเสียบกับไอ้รูที่ชาร์จแบตอะก็ฟังได้แล้วแปลกตรงที่ฟังเพลงแบบนี้นะคะนี่ดู TikTok อันนี้ก็อย่างนี้เลยนะคะทุกคนอ่ะแล้วเวลามีคนโทรมานะคะเราก็กดปุ่มนี้รับสายได้เลยเดี๋ยวทิวลิปจะให้ฟังเสียงค่ะ และถ้าหากว่าเราอยากจะวางสายก็กดปุ่มนี้ก็วางสายได้เลยค่ะทุกคนใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวทิวลิปจะกลับมาไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็รีวิวสินค้าให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของทิวลิปค่ะ